สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับช่องลุงไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์น้องเสือ จังหวัดปทุมธานีคลองสิบนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูเฟอร์นิเจอร์ไม้หายากกันนะครับผม วันนี้นะครับได้เฟอร์นิเจอร์มาหลากหลายชนิดมากนะครับผม แล้วก็มีราคาแบ่งปันนะครับสำหรับคนที่ชอบเฟอร์นิเจอร์ไม้ชุดรับแขกผมลายดอกไม้นะครับ แกะสลัก แปดชิ้นนะผม ราคาแบ่งปันนะผม ก็คลิปนี้นะครับ คนที่ชอบไม้หายากนะครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆผมไม่ควรพลาดนะเพราะว่าเข้ามาหลากหลายชนิดมากนะครับ แล้วก็ไม้ตัวนี้นะครับผมหายากมากๆนะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะผมต้องใช้ทุนนะผมไปซื้อนะครับ มีมูลค่าที่สูงมากนะครับ ตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยขณะผมยังอยู่เล่นเนี่ยผมมีคลิปจากต่างประเทศนะพวกจีนพวกเวียดนามนะครับทำมาชนิดนี้ขึ้นมา แล้วตัวผมเนี่ยยังคิดว่าโอ้มันยิ่งใหญ่อลังการมากนะถ้าใครได้ครอบครองมันเนี่ยถือว่าสวยมากนะผมวันนี้ได้มา เจอกับตัวเองนะผมได้มาซื้อเข้าร้านนะผมได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ ว่า ไม้ชนิดนี้เนี่ยมันพิเศษแบบไหนนะครับผมแล้วมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะผมมันจะอลังการขนาดไหนนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงขมากันด้วยนะครับ ไปดูเลย ครับผมนี่นะครับคือชุดรับแขกนะผมไม้สาธรนะครับหรือกระพี้เขาควายนะบางท่านเขาก็เรียกว่าสาธรบางคนก็บอกว่ากระพี้เขาควาย แต่ผมจะบอกว่าไม้สองชนิดนี้นะครับ จัดเป็นไม้ตระกูลหายากนะครับผมแล้วไม่เจอแผ่นใหญ่นะครับผมจะมีต่างประเทศหนุ่มไม่จีนก็เวียดนามนะที่ผมเจอนะที่ผมเจอในคลิปวิดีโอเจอในคลิปนะครับ ตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับผมค่อนข้างจะมีฐานะและจะชอบไม้นะผมแต่บางทีนะครับ การหมุนเปลี่ยนนะครับผมแปรเปลี่ยน เอามาเขาเรียกว่าออกมานะผมมาแบ่งปันให้ผมนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับห้าชิ้นนะผม ดูแขนครับ ดูแขนเขานะนี่ครับ นี่ครับ ที่แขนครับรองรับแขนครับ เท่ากับขาผมนะครับเนี่ยดูบางท่านบอกจะออกว่าเล็กนะ นี่ครับ แขนเนี่ยเท่ากับขาผมเลยนะครับ เนี่ย แต่เขาจะถกเถียงกันเรื่องสาธรหรือกระพี้เขาควายนะผมใจใจผมนะตัวนะผมมองไปที่ไม้ชนิดนี้น่าจะเป็นสาธรนะผมไม้สาธรนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะผม เขาจะจะพบเจอเนี่ยเป็นพวก อ่าทำพวกด้ามขวานนะผมมันจะเป็นท่อนเล็กๆนิดเดียวนะครับ หรือพวก งานจีนสมัยก่อนเนี่ยจะมีนะผมพวกชุดน้ำชานะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมเคย พบเจอมาเนี่ย ถ้าผมเข้าบ้านไหนเนี่ยแบบว่าพวก งานจีนพวกคนที่เป็นเชื้อสายจีนเนี่ยเขาจะมีชุดน้ำชานะผมไม่ครบชนิดหรอกครับ แต่เขาจะเป็นลายลวดลายแบบนี้เลยนะผมเนี่ยพวกสาธรนะครับเนี่ย เป็นไม้สาธรนะครับผมแต่บางท่านก็จะคิดว่าเป็นไม้กระพี้เขาควายกระพี้เขาควายนี่ยิ่งหายากหนักกว่าเดิมนะผมแต่สาธรหรือกระพี้เขาควายนะผมไม้สองชนิดนี้หายากทั้งคู่นะครับแต่เป็นไม้ที่เขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างจะหายากนะผมไม่ค่อยพบเจอมาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ ตอนที่เจ้าของก็ซื้อมาเนี่ย ที่เขาแจ้งมาเนี่ยโอ้โห หลาย เขาเรียกว่าอะไรหลักแสนเกือบเกือบเกือบล้านนะเขาน่าจะแจ้งมา สี่แสนหรือห้าแสนนะครับตัวนี้นะตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับพอเขาสั่งมาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็บ้านของเขานะครับเขาบอกว่าทำไมถึงได้ห้าชิ้นมานะครับผมผมได้ข้อสรุปมาว่าบ้านเขานะครับ ก่อนจะเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเนี่ย จะเข้ากับบ้านเนี่ยเขาจะมีเซียนแสคือ เซียนแสคือคนจีนเนี่ยจะมาดูฮวงจุ้ยให้นะครับผมเอาเฟอร์นิเจอร์ของบ้านเขาเนี่ยต้องมีห้านะผมจะบอกว่าผมไม่ได้โกหกนะผมไม่ใช่ว่า มันจะมาแค่แค่ห้าชิ้นนะครับหรือว่าเขาซื้อมาไม่ครบนะไม่ใช่นะที่ผมเข้าบ้านไปที่ทางทีมงานผมเนี่ยเข้าบ้านไปนะครับผมเฟอร์นิเจอร์บ้านเขาทุกอย่างห้าชิ้นหมดนะ <laughs> เป็นชุดรับแขกนะครับนี่ก็ถือว่าแปลกใหม่นะผมและนี่อลังการงานสร้างมากนะครับบางคนก็บอกว่าวาดลายหรือเปล่า ผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมให้ดูใต้ล่างกันผมแต่ตอนนี้ดูรายละเอียดกันก่อนนะครับตัวนี้ยาวสองเมตรห้าสิบนะครับ อลังการงานสร้างนะครับผมเดี๋ยวดูซูมใกล้ๆเลยนะครับลวดลายไม้นะครับแบบนี้นะ ไม่ต้องมาวาดลายนะผมตัวนี้นะครับผมจะบอกว่าวาดเนี่ยจะจะให้คนวาดละเอียดอย่างนี้ให้คนวาดฝีมือแบบนี้นะผมวาดยากนะครับนี่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะผมที่หายากมากนะครับ ไม้ชนิดเนี้ยมันจะเป็นพวกฉายาเขาว่าเหมือนจะพูดว่าไม้ขนนกอะไรเงี้ยผมแต่มันจะมีสีเข้มด้วยนะสีเข้มเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะจะเป็นอีกชนิดหนึ่งหรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นสีอ่อนนะจะออกเป็นสาธรนะผมสาธร สาธรหรือกระพี้เขาควายเนี่ยสองชนิดนี้นะครับที่ผมยังไม่ฟันธงนะผมก็ไม่กล้าฟันธงไปนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยจากประสบการณ์เราก็ไม่เคยครอบครองนะผมเคยเห็นแต่พวกด้ามค้อนด้ามขวานนะครับนี่ครับดูตัวใหญ่เขา ตัวนี้สูงเท่าหัวผมนะครับเนี่ย นี่ผมมาถ่ายตอนเช้านะแสงแดดอาจจะจ้าหน่อยนี่ครับนี่สูงท่วมหัวผมนะครับ นั่งสบายนะครับแล้วก็มันดู อลังการนะผมมันอลังการนะครับดูครับ มันเหมือนห้องเต้เลยนะครับเนี่ยมันนั่งเนี่ยเหมือนห้องเต้เลยนะครับแต่ตัวชุดนี้ ได้ติดจองไปแล้วนะครับเมื่อคืนนะครับคนไทยเรานะครับได้เป็นคนผู้ครอบครองไปนะครับแต่ถามว่า ตัวเนี้ยทำไมผมถึงมาถ่ายให้ลงถึงมาถ่ายให้ดู ถ้าผมไม่ถ่ายให้ดูนะครับท่านผู้ชมจะเชื่อไหมครับว่าไม้ชนิดเนี้ยเขาจะมาทำเฟอร์นิเจอร์นะผมไม้ชนิดนี้นะครับจะหมุนเวียนในไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็คือแบบว่า ถ้าบางคนจะไม่เชื่อว่าเอ้ยไม้ชนิดนี้เห็นจากต่างประเทศจะมีคนซื้อมาในมาซื้อขายในหมุนเวียนในในไทยหรือเปล่านะครับผมจะบอกว่าตัวนี้ผมซื้อมามือสองนะครับแล้วเจ้าของค่อนข้างจะมีตังค์นะผมค่อนข้างจะมีตังค์นะแต่เขาก็แปรเปลี่ยนออกออกมานะครับนี่ตัวนี้นะเราดูตัวกลางเขาแล้ว ใหญ่มากนะครับแล้วเป็นไม้แผ่นเดียวหมดนะครับถามว่าหนักไหมก็ตึงมือนะสำหรับคนแต่ก็คือไม้เขาอาจจะใช้ไม่ได้หนานะครับแต่ของก็ตึงมือนะเนี่ยครับตึงมือครับหนักอยู่นะครับตึงมือนะ ดูโต๊ะกลางเขานะครับเอ้ยโต๊ะโต๊ะกี่นะครับนี่มาดูให้ดูลวดลายครับนี่ครับนี่เห็นไหม นี่ครับมันเกิดจากธรรมชาตินะครับดูเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นลายเขาไหมครับมันเกิดจากธรรมชาตินะครับมันไม่ได้วาดลายนะครับด้านด้านล่างนะครับนี่นะดูด้านล่างนะครับนี่ มันเกิดจากธรรมชาตินะครับผมไม่ได้วาดลายนะ แต่ตัวข้างล่างเขาไม่ได้ทำสีไว้นะครับนี่ครับมันก็จะเหมือนกันนะครับขึ้นมาด้านบนก็จะเหมือนกันอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ใหญ่มากอลังการมากนะครับ ตัวเดียวเนี่ยหนาความกว้างเป็นเมตรเลยนะครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้สองเมตรห้าสิบนะผมตัวนี้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ มีห้าชิ้นนะครับผมนี่ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ เหมือนพวกราชวงศ์เหมือนพวก ฮ่องเต้เลยนะครับแบบนี้นะอลังการมากนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบอ่ะที่ชอบแบบนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเป็นกำลังใจให้วัยรุ่นค้าไม้นะครับผมจะได้ไปหาไม้สวยๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันหนุ่ม โอเคนะครับสำหรับชุดนี้นะติดจองไปแล้วนะครับแต่ผมมาถ่ายให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับนี่นะไม้หายากนะครับเอาไปโชว์เนี่ยผมบอกว่า ไม่ธรรมดานะแปลกใหม่นะผมเป็นงานที่แปลกใหม่และไม่ใช่ว่า ใครจะมามีครอบครองนะผมสำหรับไม้นี้นะมาต่อมานะผมนี่ครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันห้าชิ้นนะครับอ่ะตัวนี้หกชิ้นแต่นี่แต่นี้มัน เขาเขาเสริมมาให้นะครับอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่เขาเสริมมาให้เฉยนะเพราะว่ามันมันไม่เท่ากันนะครับคนละชิ้นกันนะครับนี่ อันนี้อันนี้คนละชิ้นกันนะครับนี่มันจะมีตัวนี้มาตัวง นี่ครับ นี่ครับ เขาจะมาคนละชิ้นกันนะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะน่าจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ครับน่าจะเป็นตัวนี้มาอีกชุดหนึ่งเพราะว่ามันเตี้ยเตี้ยสูงไม่เท่ากันนะครับเขาแถมมาให้นะตัวนี้หกชิ้นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นนี้นะครับ ทางผมเปิดอยู่ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะผมหนึ่งแสนบาทนะตัวนี้เป็นไม้มะค่านะครับ ห้าอ่ะหกชิ้นนะครับเป็นงานบ้านเดียวกันนะครับบ้านไม้หนาๆเลยนะครับไม้หนาๆเลยแล้วก็มาเก็บงานใหม่นะตัวนี้นะ นี่ครับ ดูเขาแกะนะผมบึกบึนมากนะครับ นี่ครับบึกบึนมากนะครับ ตัวนี้ ใหญ่ครับผมแต่ผมว่าตัวนี้นะผมสำหรับคนที่ชอบไม้เรียบๆนะแบบว่าไม้ลักษณะสไตล์นี้นะครับ นี่ครับลองพิจารณาได้นะผมถ้าชอบนะครับผมเผื่อมีมุมเข้าไปแต่งบ้านนะครับมีมุมเข้าไปโชว์กันได้นะครับแบ่งกันไปใช้ได้นะครับตัวนี้นะและราคาก็สามารถพูดคุยกันได้ นี่ครับตัวนี้ก็อลังการอยู่นะผม แต่ถ้าเมื่อเท่ากันแล้วเนี่ยชุดนู้นจะอลังการกว่านะผม จะหายากกว่าไม่ค่อยพบเจอนะครับอย่างนี้ก็คือไม้ อ่าพื้นพื้นบ้านเรานะครับแต่ถามว่าลักษณะลักษณะสไตล์เนี่ยอ่าไลฟ์สไตล์ก็คืออาจจะแปลกใหม่นี่ครับนี่นะ ก็สามารถคุยได้นะครับตัวนี้มีหกชิ้นเขาแถมมาให้หนึ่งตัวนะครับ ก็บ้านเดียวกันนะครับที่จริงมันมีห้าชิ้นนะครับ ที่จริงมีห้าชิ้นแต่เขาแถมมาให้นะครับไปไปดูกันต่อเลยครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่ามีเฟอร์นิเจอร์นะผมเยอะมากนะครับฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วยนะครับอ่านี่ครับ นี่เขาแกะสลักเป็นปุ่มนะตัวนี้ ปรมาจารย์ตักม้อนะครับพอบอกตักม้อยังไงนี่คือใบหน้าของเขานะครับใบหน้าเขานะนี่ตาจมูกนะครับนี่นี่หนวดนะครับ ตักม้อน่าจะเป็นเทพของจีนนะครับตัวนี้นะเป็นทำจากปุ่มนะครับ ตัวนี้ผมเปิดอยู่ อ่า หมื่นห้านะครับหมื่นห้านะสามารถต่อรองได้นะครับปรมาจารย์ตักม้อนะครับทำจากปุ่มนะครับผมจะบอกเนี่ยก้อนปุ่มนะครับก่อนที่ จะมาเป็นปุ่มแผ่นใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับก่อนจะมาเป็นปุ่มแผ่นใหญ่นะที่ลวดลายสวยงามเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับอย่างนี้มาก่อนนะแล้วท่านผู้ชมลองจินตนาการเอานะครับว่ากว่าจะแผ่นใหญ่มากๆเนี่ยใหญ่ๆมากๆเนี่ยมันต้องใช้เวลากี่สิบปีกี่ร้อยปีนะครับกว่าจะได้ผลงานกว่าจะได้ศิลปะไม้สวยๆแบบนี้นะครับนี่ครับ อย่างนี้ก็โอ้โหหลายสิบปีนะครับอย่างเงี้ยนะเนี่ยนี่แก้วแก่เป็นหน้าของเขานะครับ ตักมอนะครับโอเคชิ้นต่อไปกันเลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นผลงานนะผมเจ้าของเขาแจ้งมาเป็นปุ่มไม้กันเก่า เจ้าของก็แจ้งมาเป็นปุ่มไม้กันเก่าแต่ปุ่มไม้กันเก่าเนี่ยเกิดขึ้นยากนะผมผมไม่เคยเจอนะผมแต่เขาบอกว่าเขาซื้อมาเนี่ยแพงมากนะครับเพราะว่าความแปลกของเขานะ เป็นปุ่มจริงๆนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆตัวนี้เป็นพวก อ่าปลาหมอสีนะ ปลาหมอสีครับดูว่าเป็นปุ่มลายปุ่มนะครับเดี๋ยวผมลองฉีดน้ำให้ดูครับผมเนี่ยครับราดน้ำลายก็ชัดขึ้นนะครับเนี่ยจะเป็นพวก อ่าปะการังนะเขาออกแบบมาเช่นนี้นะครับนะสูงเนี่ยน่าจะผมสูงร้อยผมมาสูงร้อยแปดสิบห้านะครับตัวนี้ก็ต้องมีร้อยเก้าสิบนะตัวนี้นะรวมฐานขึ้นไปนะครับ เขาแจ้งมานะเจ้าของเดี๋ยวเขาแจ้งมาว่าเป็นปุ่มกันเกานะ ทางผมเนี่ย จากประสบการณ์เราก็ไม่กล้าฟันธงนะครับแต่ถามว่า ก็เป็นแปลกใหม่เหมือนกันเนี่ยเป็นปุ่มนะครับเป็นไม้ปุ่มเนี่ยติดติดปุ่มมานะครับแล้วก็มาแกะพวกปะการังพวกปลานะครับปลาหมอสีนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็มีคราบเงินคราบทองนะครับท่านใดที่จะเอาไปแต่งบ้านนะครับก็ สามารถสอบถามได้นะครับตัวนี้อยู่ห้าหมื่นนะครับผมตัวนี้นะ ราคาเปิดอยู่ห้าหมื่นบาทนะครับ ก็เป็นงานที่แปลกใหม่นะครับผมติดกำแพงนะครับ ติดกำแพงนะ ตัวนี้เอาไว้ติดกำแพงหรือมีมุมสวยๆนะครับจัดโซนได้นะครับเราก็ทำสีให้ใหม่ได้นะผมแล้วก็ พวกงานนะครับต่างๆนะมันไม่ค่อยได้เข้ามานะผม งานพวกนี้ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับเป็นงานศิลปะอย่างนี้นะถ้าไปซื้อใหม่ๆก็คงจะหลายตังค์กว่านี้นะเพราะว่าค่าแกะนี่ก็คงจะหลายตังค์นะผมเหมือนเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะพระพิฆเนศนะครับ โอ้โหไม่ต้องไปจับนะผมพระพิฆเนศนะตัวนี้เขาแจ้งปุ่มมาเป็นปุ่มเทพเทพโลนะครับเนี่ยด้านด้านด้านล่างนะปุ่มเทพโลนะครับแล้วแกะเป็นพระพิฆเนศนะครับผมศิลปะสวยงามนะครับอ่อนช้อยนะตัวนี้แกะน่ารักดีนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็ คือเป็นปุ่มนะผมเนี่ย ก่อนจะมาเป็นไม้สวยๆก่อนจะมาเป็นปุ่มแผ่นใหญ่ๆเนี่ยผมจะเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับนี่เป็นปุ่มนะ เป็นปุ่มเป็นคด เป็นคดเป็นปุ่มมีอะไรอีกมีปมอ่ะเนี่ยครับที่เขาเรียกกันนะแต่มันคือชนิดชนิดเดียวกันนะครับนี่ครับ ลายมันเกิดจากปุ่มลายมันเกิดจากคดไม้นะครับยิ่งคดละเอียดยิ่งคดยิบนะครับเหมือนประดู่นะลายมันก็จะสวยนะครับตรงนี้อยู่สี่หมื่นห้านะครับ นี่นะตรงนี้นะพร้อมปุ่มขึ้นมานะครับ นี่ ก็ถามว่าใหญ่ไหมเหรอเนี่ยครับเดี๋ยวก็วัดกับคนนะผมลองลองลองตีมุมห่างๆไปนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะนี่ ก็ใหญ่นะครับผมบอกว่าห้าคนน่ะยกขึ้นมานะตัวนี้นะ นี่ครับถ้าตั้งแล้วตั้งเลยนะตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับสำหรับคนที่บูชาหรือนับถือพระพิฆเนศนะครับเทพของความสำเร็จนะ ผมบอกว่าไม่ควรพลาดนะครับแล้วเป็นไม้นะผมเราจะมาเก็บงานให้นะครับเล็กน้อยนะมาเก็บงานให้แต่ได้เป็นปุ่มนะปุ่มนี่ก็ เป็นโอ้โหหลายสิบปีนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้ก้อนก้อนบึกๆอย่างนี้นะครับนี่ ตรงเนี้ยถ้าแกะลายหน่อยนะ จะมีลายทั้งตัวนะครับเนี่ยที่อะไรที่เป็นเป็นก้อนปุ่มๆที่ว่ามันดูไม่สวยเนี่ยครับแต่พอแกะมามันจะมีลายในตัวนะลายในตัวลวดลายมันจะสวยงาม มากขึ้นกว่านี้นะผมเนี่ยถ้าดูจากธรรมชาติเนี่ยเอ้ยจะดูแบบปุ่มๆนะผมทรงไม่สวยนะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับไม่สวยนะ แต่หารู้ไหมว่าถ้าเรากระเทาะเนื้อออกนะครับหรือแกะสลัก อ่าโซนนี้นะโซนด้านหน้าเนี่ยผมจะบอกว่าสวยกว่านี้อีกนะผมลายมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ลายมันจะเป็นแบบคลื่นน้ำลาย อ่ากลมๆอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย นี่นะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับโอเค ก็อย่าไปดูเฟอร์นิเจอร์ กันที่ร้านนู้นต่อครับ ครับผมก็ต่อไปดูโซนร้านนี้กันบ้างนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับนี่ครับไม้หนาๆเลยนะครับ เป็นไม้สักนะผมตอนนี้เป็นไม้สองแผ่นนะครับนะ เป็นไม้สองแผ่นนะครับ ไม้สักนะครับไซส์นี้ก็ถือว่าหายากนะครับ อันนี้หนาสามนิ้วนะ ตรงนี้ครับนี่หนาสามนิ้วนะครับ หนาสามนิ้วนะครับนี่หนาสามนิ้วกว้างหนึ่งเมตรนะครับ กว้างหนึ่งเมตร กว้างหนึ่งเมตรนะครับนี่กว้างหนึ่งเมตร กว้างหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับ ตัวนี้นะ สองเมตรนะครับเนี่ย ก็ตัวนี้นะครับถ้ามีเก้าอี้เนี่ยปกติเขาจะมีเก้าอี้มาแปดตัว ปกติมันจะขายประมาณสองหมื่น สองหมื่นแปดสามหมื่นนะผมแล้วแต่ที่นะผมก็ตัวนี้นะครับผมเอาแค่โต๊ะนะครับ ตัวนี้นะถ้าเผื่อท่านใดเนี่ยที่ จะเอาไปใช้งานนะครับ ผมตอนนี้ผมมองจาก มองจากอ่า พื้นเขาเรียกว่าอะไร มองจากลักษณะตอนนี้นะจะมีปะตรงนี้นะครับเนี่ยครับจะมีปะตรงนี้นะนี่ผมก็แจ้งนะดูครับเห็นไหม อันนี้คือสีเนี่ยเขาเป็นสีย้อมมาดั้งเดิมแต่ตอนนี้เป็นไม้เก่านะครับนะเนี่ยตอนนี้คืออาจจะมองด้วยตาเนี่ยผมจะมองเห็นตรงนี้นะเป็นรอยปะนะครับแต่เขาเป็นรอยปะไม้ไม้ชนไม้นะครับนะ ตัวนี้ไม้ชนไม้มานะนี่ครับมันจะมีตำหนิตรงนี้นะครับ รอยปะมานะครับ ปะมานะครับ ก็ประมาณนี้นะผมประมาณนี้นะตัวนี้นะผมพร้อมทำสีนะครับ ผมเปิดอยู่ที่ เอา หมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทไม้หนาๆแบบนี้นะท่านถ้าถ้าท่านผู้ชมมีเก้าอี้ เอาไปล้อมได้เลยนะครับผมใส่ได้แปดตัวนะครับหกถึงแปดตัวเนี่ยแต่แปดตัวเนี่ยสบายๆนะครับ สามแล้วก็หนึ่งนะครับผมข้างละสามนะก็หกนะผมแล้วก็หัวท้ายอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะปะให้ใหม่หมดนะผมท่านผู้ชมเลือกสีได้เลยนะครับ ว่าจะเอาสี สีอ่าเงาด้านเงาหรือด้านครับผมว่าตัวเนี้ยเป็นสักเงาเงาเงาด้านเนี่ยตัวนี้สวยนะแล้วไม้เขาแก่ด้วยผมเขาจะโชว์ลาย ตัวนี้นะครับนะต่อไปนะครับ ครับผมเราก็ได้ตู้มาสามใบนะครับสามใบนะผมนี่ขนาดนะครับอันนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้านะครับห้าสิบห้าคูณ ห้าสิบห้าคูณสองเมตรนะครับตัวนี้นะอันนี้ผมเปิดใบแล้ว แปดพันห้าร้อย นะอันนี้ แปดพันห้าร้อย อันนู้น แปดพันห้าร้อย นะครับอันนี้ แปดพันห้าร้อย อันนี้ แปดพันห้าร้อย นะครับตัวนี้จะเป็น อ่าทรงหกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมนะครับตัวนี้เป็นตู้โชว์ท่อนเดียวนะผมจะวางทีวีก็ได้นะผม จะวางของโชว์ก็ได้นะครับแล้วแต่นะใบละ แปดพันห้าร้อย นะครับมี แปดพันห้าร้อย นี่ แปดพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบนะผมห้าสิบคูณ อันนี้ไม่มี curve นะ สองเมตรนะผมห้าสิบคูณสองเมตรนะตัวนี้นะแล้วก็อันนี้เล็กขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้ เล็กมาหน่อยอันนี้ร้อยหกสิบนะผมร้อยหกสิบคูณ ห้าสิบนะครับตัวนี้ผมขอเจ็ด เจ็ดพันแล้วกันตัวนี้นะเจ็ดพันนะครับผมเผื่อท่านใดที่ <coughs> มีมุมอยากจะไปใช้งานนะอันนี้มองซ้ายมองขวาได้นะครับกระจกที่แตกเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมนะตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับมือจงมือจับเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะผม ตัวนี้ถ้า ต้องปาดนะต้องปาดทำสีใหม่หมดนะครับผมก็คือรา ราคานี้นะครับแต่เราก็ทำให้ใหม่หมดนะครับถึงเรา เขาว่าอะไรราคานี้นะผมแต่ทำให้ใหม่หมดท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ้ยจะให้ปาดแต่ผมพูดว่าปาด ก็จะปาดให้ผมเนี่ยตามนี้ปาดให้นะผมแต่ก็คือต้องใช้เวลาหน่อยนะผมแต่บางตัวที่มันสภาพไม่สภาพก็เรียกว่าอะไรอย่างตู้โชว์เงี้ยถ้ามันเป็นลักษณะเก่าเนี้ยผมสามารถย้อมสีให้ได้เลยตัวนี้ปาดถ้าชิ้นงานอย่างเงี้ยถ้ามันปาดยาก ถ้าเรามองหน้างานแล้วนะผมถ้ามองหน้างานปุ๊บถ้ามันปาดยากเนี่ย เกิดการเสี่ยงนะผมคือปาดประตูได้แต่ปาดเข้าเว้าไม่ได้อะไรเงี้ย เราต้องเปลี่ยนแผนใหม่คือต้องย้อมสีนะผมหรือลอกนะครับอยู่เป็นขั้นตอนนี้นะแต่ทีนี้เรามองหน้างานว่าอ่ะพอปาดได้ผมก็จะปาดให้หมดนะผมเนี้ยทั้งสามใบนะครับราคาก็แจ้งไปแล้วนะผมโอเคต่อมานะผมชุดรับแขกนะผม ราคาประหยัดประหยัดนะครับสำหรับคนที่ชอบชุดรับแขกไม้สักแกะสลักแปดชิ้นนะลายดอกไม้นะครับท่านใดที่ชอบมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับมาดูตัวนี้กัน นี่ครับตัวนี้นะที่ผมเคยพูด ให้ท่านผู้ชมอ่าฟังตลอดนะครับคือ ผมเนี่ยจะเล่นงานคือแกะนอกแกะใน แกะทั้งตัวนะผมแต่ตัวนี้ครับเห็นไหมครับนี่เป็นตัวอย่างนะคือผมก็ซื้อตั้งใจมาซื้อมาเป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะครับว่า เออวัยรุ่นพูดว่าเออมันมันมันแกะนอกแกะในมันไม่แกะหลังบ้างไม่แกะในบ้างไม่แกะอ่าแขนบ้างนี่ครับเห็นไหมครับนี่ ผมบอกว่างานแกะสลักมันจะไม่เหมือนกันทุกชิ้นนะครับผมแต่ที่ผมมาหามาให้ท่านผู้ชมเนี่ย คือมันแกะทั้งตัวเนี่ยราคาเนี่ยผมก็ยังยันแค่ราคาเดิมนะผมสามประมาณสามอ่าสามนิ้วก็อยู่ประมาณสี่หมื่นห้านะผมถ้าสองนิ้วแกะสวยๆก็ประมาณสามหมื่นกว่านะผม ตัวนี้นะครับ ผมเปิดอยู่ที่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะผมสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเป็นแกะสลักของ อ่าลายดอกไม้นะผมตัวนี้ทำมาก็สวยนะครับถามว่าสำหรับคนที่ชอบนะแล้วก็ทุนน้อยนะครับมาว่าไม่อยาก อ่าชอบจังหวะคือชอบลายดอกไม้นะผมแล้วไม่อยากเพิ่มทุนอะไรมากนะผมเอาแค่สองหมื่นกว่าบาทนะผมก็นี่คือนะครับชุดนี้นะ ผมเอาแค่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับทำสีให้ใหม่หมดนะตัวนี้นะ ทำสีให้ใหม่หมดนะครับ นี่ครับเหมือนตัวนี้เขาเขาแจ้งมารอบแรกนะผมไม่รู้ว่าเขามีเบาะมาหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะไปตรวจดูให้อีกรอบนะครับแต่ผมไม่รู้นะว่าเขาแจ้งมาว่ามี อ่ามีเบาะมาให้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ย ผมให้คนไปรับให้นะผมตัวนี้นะแปดชิ้นงานนะครับลายดอกไม้นะเห็นไหมครับตัวนี้ครับ อันนี้เขาหนาสองนิ้วนะครับสองนิ้วนะเห็นไหมครับเขาจะไม่แกะในเห็นไหมครับนี่ครับบางคนก็เอาบาง บางชิ้นก็มีแกะแกะนี่ไม่แกะหลังก็มีนะผมไม่แกะหลังและแกะหน้าผมก็งงเหมือนกันนะแต่บางที บางทีชิ้นงานแต่ละชิ้นมามันไม่เหมือนกันนะผมก็เลยนี่เป็นถือเป็นตัวอย่างนะผมแต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาแกะก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่นะครับดูครับดูดอกไม้นะดูลายครับ นี่ครับเห็นไหม ลายดอกไม้นะแล้วผมปาดมาเนี่ยผมจะบอกว่าการันตีแล้วสวยเพราะว่างานตัวนี้เป็นงานไม้เก่านะผม นี่ครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะผมจะให้แกะทั้งแปดตัวเนี่ยผมก็บอกว่าราคาค่าแกะมันก็ไม่ได้แล้วนะ แต่คือเราก็จะมาทำสีให้ใหม่นะผมนี่ทำสีให้ใหม่นะครับ ดอกมุงดอกไม้นะครับนี่นะ นี่ครับ นี่ตามนี้เลยเห็นไหมครับเขาจะเขาจะไม่แกะเขาจะทิ้งโล้นไว้เห็นไหมครับ ที่ผมพูดให้ท่านผู้ชมฟังเสมอนะครับว่าเนี่ยผมแกะทั้งตัวนะ อ่าจะมีชิ้นงานที่แบบว่าเออไม่แกะด้านในด้วยนะครับไม่แกะอ่าด้านหลังก็อ่าไม่ไม่แกะด้านด้านนี้ก็มีไม่แกะนี่ก็มีนะผมบางชิ้นนะครับ แต่ราคาก็พอๆกับผมนะตามร้านนะครับแต่ของผมนี่ถ้าผมได้จริงๆอ่ะผมจะแกะทั้งตัวและราคาผมก็ยันคือราคากลางนะผมตามนั้นนะครับผมอย่างเงี้ยผมเอาสองหมื่นกว่าบาทพอนะครับเพราะว่าต้นทุนมาแล้วก็พอแบ่งได้นะผมนะ วันนี้นะ ไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูของที่เรากำลังเตรียมจัดส่งนะครับ ครับผมเวลาปาดมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเนี่ยครับของ อ่าชิ้นงานนะครับเนี่ยครับลักษณะนี้เราจะต้องมาแก้นะต้องมาแก้ ไอ้เรื่องซิลิโคนนะครับที่อุดรอยอุดรอยนะครับต้องแก้ใหม่นะครับอย่างเรายกยกใหม่ผืนให้นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูตัวกลางเขานะครับ อันนี้เป็นลายช้างนะครับที่ ที่เป็นงานเก่าที่เรากำลังเตรียมจัดส่งนะครับนะตัวนี้ นี่ เดี๋ยวมีเรามีกระจกให้อีกให้อีกนะครับนี่มีกระจกปูให้อีกนะครับ นี่นะ ลักษณะประมาณนี้นะผมแล้วก็ตัวนี้รังนกนะครับนี่ก็ทำสีให้ใหม่เลยนะครับก็ดูสวยขึ้นมานะผมนี่ครับ นี่ ครับผมอย่าไปดูหลังร้านครับ ครับผมก็ก่อนจะไปดูหลังร้านนะผมจะบอกว่า ถ้ามีท่านใดนะครับผมที่พออยากจะทำงานผมมีฝีมือนะครับเกี่ยวกับช่างไม้นะครับผมตอนผมตอนนี้ยังรับสมัครนะผมรับสมัคร พนักงานนะผมทำเฟอร์นิเจอร์นะครับผมว่าตอนนี้คืองานค่อนข้างจะ ออกช้านะผมผมก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอยากได้คนเพิ่มผมเอาแบบว่ามีฝีมือเลยก็ได้นะผมหรือจะมาหัดก็ได้นะครับแล้วก็พวกเรื่องเงินเดือนอะไรเงี้ยก็มาตกลงมาพูดคุยกันนะผมผมก็รับนะก็อาจจะมีที่อยู่ให้นะครับมีที่อยู่ให้พักนะผม โอเคนะถ้าใครสนใจนะครับมองหางานอยู่นะผมยังไม่มีงานนะผมก็ ผมเป็นหนึ่งทางเลือกนะร้านผมนะตอนนี้ผมอยากเอาคนเข้านะเพราะว่าตอนนี้งานมันแช่กันเยอะนะผม ลูกค้าบางท่านเนี่ยรอหลายเดือนนะผมก็เกรงใจนะก็เลยอยาก จะเขาเรียกว่าอะไรผันงานให้มันเร็วกว่านี้นะผมหรือท่านใดที่มีฝีมือ รับทำเฟอร์นิเจอร์พวกทำสีเนี่ยผมแบบว่าสวยๆนะตัวผมก็เหมาทำกับผมได้เลยนะผมแต่ก็คืออยู่ในการดูแลของผมนะถ้างานไม่ผ่านคุณก็ต้องทำใหม่นะผมแต่ถ้างานมันผ่านสวยผ่านผมนะครับก็ถึงจะออกใครนะครับผมโอเคเหมือนเช่นนี้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นมุกนะผม เตียงมุกนะครับเราแก้หินมาให้นะผมแล้วก็ย้อมสีนะผมให้ย้อมสีเป็นโทนเดียวกันแล้วก็ อันนี้นะครับกำลังแคะมุกผมตอนนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะยังแคะไม่เสร็จนะผมเพราะว่ารายละเอียดนะผมมันเยอะมากนะครับเยอะมากนะรายละเอียดเยอะมากนะครับ แคะเนี่ยไม่ใช่ว่า แคะ อ่าแป๊บเดียวคือแคะได้แล้วนี่คือแคะนานมากนะครับเนี่ยรายละเอียดมันเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย เวลาจะมากินกันเรื่องแค่การแคะมุกแบบมันจะช้าเนี่ยอันนี้เข้าเข้าวันที่ห้าแล้วครับเข้าวันที่ห้าแล้ว แต่ถ้าวันถ้าถ้าเราไม่ย้อมสีนะผมถ้าเราไม่ย้อมสีงานชิ้นงานมันก็จะไม่สวยนะครับ อันนี้นะผมก็บังคับให้ ให้ต้องย้อมสีนะผมแล้วก็ขอมาเสียเวลาหน่อยนะผมแต่ได้งานที่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับนี่ตัวนี้นะสำหรับงานมุกนะครับ ส่วนสำหรับงานปาดนะครับชุดรับแขกทุกชุดนะครับผมบังคับให้ปาดหมดนะครับนี่เห็นไหมครับที่เวลาผมเล่นนะ เวลาผมเล่นงานมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแกะนอกแกะในแกะฉลุอย่างนี้นะอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับเขาเรียกว่างานนี้เขาเรียกว่างานร้อยเปอร์เซ็นต์นะอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเรียกว่าแกะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หนาสามนิ้วนะตามมาตรฐานของเขานะครับมันจะมีสามนิ้วกับสองนิ้วนะครับมีนิ้วกว่าก็มีมีสองนิ้วกว่าก็มีนะครับแต่ถามว่า เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะอยู่ในโซนเขาเรียกว่าอะไรสองนิ้วนะผม มันจะอยู่ในโซนสองนิ้วแต่ถ้าสามนิ้วคือสามนิ้วเลยนะครับ อันนี้เป็นลายมังกรหงส์นะครับเป็นลายนิยมอีกหนึ่งชิ้นนะ ที่ได้มาก็ไปไวมากนะครับนี่ ได้มาก็ไปไวมากนะครับแล้วก็นี่ครับเห็นไหมเวลาการขัดนะครับเห็นไหมครับ ขัดแล้วก็พยายามนะผมขัดทั้งหมดนะครับนี่ครับ ก็คือตอนนี้ผมอยากได้อ่าคนงานเพิ่มนะเพื่อเขาเรียกว่าอะไรผันงานออกไปให้ไวกว่านี้นะผม บางทีพนักงานหยุดบ้างนะผมพนักงานอ่า ไม่พอบ้างอะไรเงี้ยเราก็ได้เสริมนะผมเสริมทัพให้มัน งานไวขึ้นแล้วถ้ามีคุณภาพมันก็ยิ่งดีนะผมถ้าคนพนักงานใหม่นะแต่ถ้าคนที่เป็นเลยก็ยินดีนะผมมาร่วมงานกันมาร่วมทีมกันนะครับผมเพื่อผลิตงานสวยๆนะครับออกไปให้ท่านผู้ชมนะผมที่ชอบไม้นะผมสวยๆนะเนี่ยผลงานผมก็ต้องผ่านผมนะครับต้องผ่านผมออกก่อนนะผมถึงจะออกไปได้นะตัวนี้นะ นี่ครับแล้วทีนี้ก็รอเนี่ยคืออันนี้ปาดหมดอันนี้ขัดหมดแล้วนะอันนี้คือรอย้อมไปเฉยนะครับตัวนี้นะ ก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยนะผมท่านใดที่รองานเนี่ยผมจะบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรใจเย็นๆนะผมผมก็กำลังผันงาน ให้มันไวที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเกณฑ์หาคนนะครับที่เข้ามาเสริมทัพนะผมให้ผลงานมันออกไปไวกว่านี้นะผมโอเคนะผมก็ ผมก็ฝากผลงานนะผมร้านเฟอร์นิเจอร์น้องเสือนะครับผมตั้งอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสิบน้องเสือนะครับท่านใดที่สนใจเฟอร์นิเจอร์ไม้ต่างๆนะครับไม้แปลกๆนะผมร้านเรามีนะผมไม้แปลกๆนะผมก็ก่อนจะจบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้ด้วยนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับ